ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เปลี่ยน วัดใต้ พุทธาคม เมืองกาญจนบุรี พระวิสุทธิรังสี หรือหลวงปู่เปลี่ยน อิทธสโร ที่ชาวเมืองกาญ และแวดวงนักสะสมพระเครื่องเรียกขนานนามว่า หลวงพ่อวัดใต้ หรือหลวงปู่วัดใต้ อดีตเจ้าอาวาสวัดใต้ หรือวัดชัยชุมพล ชนะสงคราม ตำบลบ้านใต้ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นอกเหนือจากเกียรติศัพท์ทางพุทธาคมแล้ว ยังเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ที่มีคุณูปการ และเคยดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วย ปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านนั้นยังคงเป็นที่ต้องการ และเป็นที่แสวงหา มีทั้งพระเครื่องและเครื่องรางของขลัง อาทิ พระผง เหรียญ เสื้อยัน ผ้าประเจียด ชานหมาก ตะกรุด ลูกอม หนังหน้าผากเสือ ซึ่งล้วนทรงพุทธาคมเป็นที่นิยมและแสวงหาอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเหรียญลุ่มเหมือนหลวงปู่เปลี่ยนรุ่นแรก ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึก ในงานทำบุญอายุครบรอบ หกสิบเจ็ด ปี ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปอามหูในตัว ขอบเลื่อย เนื้อทองแดงกระไหลทอง ด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงปู่เต็มองค์ นั่งสมาธิบนธรรมาสน์ด้านล่างระบุปีที่สร้าง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โดยรอบจารึกอักษรไทยว่าที่ระลึกในการทำบุญอายุครบปี พระวิสุทธิรังสี วัดชัยชุมพลพรการบุรี ด้านหลังเหรียญพื้นเรียบผูกเป็นยันรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดจำนวนสี่ช่องแต่ละช่องบรรจุอักขระหัวใจพระอริยสัจสี่หนึ่งตัว มีด้วยกันสองบล็อกคือบล็อกยันตรงและบล็อกยันเบี่ยงจำนวนในการจัดสร้างทั้งหมดประมาณ สองพัน เหรียญ ประวัติมีดังนี้ เกิดบ้านม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เกิดวันเสาร์ เดือนห้า ปีจอ ตรงกับวันเสาร์ห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่ ที่เรียกกันว่าเสาห้า บิดามารดา ชื่อ หมื่นอินรักษา หรือนิ่ม มารดาชื่อนางจีบ ภูลสวัสดิ์ ในวัยหนุ่ม ท่านมีความเป็นนักสู้เข้มแข็งทรหดอดทน เรียกได้ว่าเป็นนักเลงเต็มตัวตั้งแต่ยังเด็ก รูปร่างล่ำสัน ผิวดำ จึงเรียกชื่อว่าทองดำ ด้วยบิดามารดามีความเป็นห่วง เกรงว่าต่อไปในอนาคตจะเอาดีได้ยาก จึงได้นำไปฝากให้เรียนหนังสือที่วัดใต้ เป็นศิษย์พระครูวิสุทธิรังสี หรือหลวงปู่ช้าง เจ้าอาวาสและเจ้าคณะเมืองกาญในสมัยนั้น ท่านเป็นพระเกจิผู้มีวิทยาคมแก่กล้า เป็นที่เคารพนับถือ เมื่อมาอยู่วัดพฤติกรรมก็เปลี่ยนไป กลายเป็นคนสุขุมเยือกเย็น สุภาพเรียบร้อย และโอบอ้อมอารี บิดาเลยเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเปลี่ยน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่ออายุครบบวช อุปสมบทที่วัดใต้ มีหลวงปู่ช้างเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการรอด วัดทุ่งสมอ และพระอธิการกร วัดชุกพี เป็นพระคู่สวด ได้รับฉายาว่า อินทสโร ซึ่งเป็นฉายาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เนื่องจากพระอุปัชฌาย์เห็นว่าเสาห้าเป็นคนชะตา กล้าแข็ง ถ้าให้ฉายาเป็นคนวันเสาร์ เกรงว่าจะกล้าแข็งเกินไป แต่เดิมตั้งใจจะบวชเพียงเจ็ดวัน แต่ก็อยู่ในสมณเพศจนจบสิ้นอายุไข หลังอุปสมบทมุ่งมั่นศึกษาเล่าเรียน ทั้งหนังสือขอมหนังสือไทย และปฏิบัติพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ สำเร็จในทุกวิทยาการที่ได้รับการสั่งสอน เป็นที่ถูกใจของพระอุปัชฌาย์ จึงตั้งให้เป็นพระใบตีกา พระฐานาของท่าน เมื่อหลวงปู่ช้างมรณภาพลง ทางการจึงแต่งตั้งให้พระใบตีกาเปลี่ยน เป็นเจ้าอาวาสสืบแทน และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระครูวิสุทธิรังสี ท่านปกครองและพัฒนาวัดจนเกิดความเจริญรุ่งเรือง ส่งเสริมและพัฒนาด้านการศึกษา ทั้งด้านปริยัติธรรม และกุลบุตร กุลธิดา โดยจัดตั้งโรงเรียนประจำจังหวัด คือโรงเรียนวิสุทธิรังสา รังสี นอกจากนี้ยังร่วมพัฒนาวัดวาอารามต่างๆ ในจังหวัดมาโดยตลอด จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็น เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ต่อมารัชกาลที่หกโปรดเกล้าเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระวิสุทธิรังสี และสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชินวโรรส สมเด็จพระสังฆราชได้พระราชทานสร้อยต่อท้ายเป็น พระวิสุทธิรังสี ชินสนโสภี สังฆปราโมกข์ หลวงปู่เปลี่ยนเป็นอมตะเถระรูปหนึ่งที่มีชื่อเสียงในยุคสงครามอินโดจีน เป็นที่กล่าวขานว่าท่านมีพุทธาคมเข้มขลัง แม้ขุนโจรชื่อดังยังต้องเคารพยำเกรง พิธีปลุกเสกและพุทธาภิเษกต่างๆ ต้องมีชื่อของท่านร่วมอยู่ด้วยเสมอ แม้แต่พระราชพิธีสำคัญอาทิ งานถวายพระเพลิงรอห้า เสวยราชรอหก งานฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี หลวงปู่เปลี่ยนมีลูกศิษย์มากมาย ที่เป็นพระเกจิผู้ที่มีชื่อเสียงต่อมา เช่น พระเทพมงคลรังสี หรือหลวงปู่ดี วัดเหนือจังหวัดกาญจนบุรี และพระเทพสังวรวิมล หรือหลวงปู่เจียง วัดเจริญสุทธาราม จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นต้น หลวงปู่เปลี่ยนมรณภาพเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สิริอายุ แปดสิบห้า ปี พรรษาที่ หกสิบสี่ เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรก ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นับเป็นเหรียญอันทรงคุณค่า และทรงไว้ซึ่งพุทธคุณ ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่าให้ฟัง สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ